เราเป็นคนไม่กินเนื้อ แล้วเราขึ้นเครื่องบิน เราก็แบบลืมสั่ง เราก็ยังแบบมีความหวังเลยไปถามแอร์โฮสเตสว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ไหมคะ ถ้าแบบฉันอยากจะกินอาหารที่มันไม่มีเนื้อ เราสามารถถามได้ว่า Is it possible to หลังคำว่า to นะคะ เราก็ใส่เจตจำนงของเราคือ get a vegetarian meal คือขอแบบอาหารเวจก็คืออาหารที่ไม่มีเนื้อเนาะอีกรอบพร้อมกันค่ะ Is it possible to get a vegetarian meal? Meal แบบขึ้นเสียงสูงให้ด้วย อีกรอบหนึ่ง Is it possible to get a vegetarian meal? Vegetarian เน้นตรงเทนะคะ เทดังๆ vegetarian vegetarian อีกรอบค่ะ Is it possible to get a vegetarian meal? แบบเร็วค่ะ เพราะว่า แอร์โฮสเตสต้องรีบไปนะคะ ไปค่ะ Is it possible to get a vegetarian meal? Is it possible to get a vegetarian meal? การสื่อสารนะคะ เวลาที่เราอ่ะพูดเร็วขึ้นอีกนิดนึงนะคะ มันทำให้เราเพิ่มความมั่นใจ